วันนี้เรามาเปิดไพ่เช็คดวงหลังสงกรานต์กันนะคะว่า หลังสงกรานต์นี้ ดวงจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ วันนี้แพตตี้จะใช้ไพ่ Wisdom of the Oracle นะคะ เปิดดวงสำหรับคนทั้งเจ็ดวันนะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้าง มาดูกันค่ะ เริ่มที่วันจันทร์นะคะ เสียงจากจักรวาลถึงคนเกิดวันจันทร์ ไพ่ New Life จักรวาลอยากให้คุณรู้ว่านี่คือช่วงเวลาที่หัวใจของคุณพร้อมจะเบ่งบานอีกครั้ง เมื่อฤดูใบไม้ผลิปลุกโลกให้ตื่น หัวใจก็เหมือนได้ฟื้นคืนชีพ แรงบันดาลใจใหม่กำลังเคาะประตูชีวิตคุณ ไอเดียใหม่ โอกาสใหม่ และชีวิตใหม่กำลังเริ่มต้นขึ้นในตัวคุณ ดอกไม้ผลิบานในช่วงค่ำคืน นกน้อยกลับรัง และโลกใบนี้เต็มไปด้วยพลังแห่งปาฏิหาริย์ ถ้าคุณรู้สึกเหนื่อยล้า นี่คือช่วงเวลาแห่งการเติมพลัง ให้หัวใจได้เต้นอีกครั้ง ให้ดวงตาได้เห็นแสงใหม่ ให้คุณได้ต้อนรับความโชคดีที่จักรวาลส่งมา เพราะคุณคือผู้ที่คู่ควรกับชีวิตใหม่ที่สดใสกว่านี้ ปล่อยให้หัวใจของคุณเต็มไปด้วยความกระตือรือร้น และให้แสงในตัวคุณส่องประกายออกมาเถอะนะคะ เสียงจากจักรวาลถึงคนเกิดวันอังคาร วันนี้จักรวาลอยากจะบอกกับคุณว่า จงกล้าก้าวออกจากความกลัว แม้จะยังไม่เห็นปลายทาง แต่ตอนนี้คือช่วงเวลาสำคัญที่สุดที่จะพาคุณข้ามผ่านเส้นขอบเขตเดิมๆของตัวเอง ใช่แล้วมันอาจน่ากลัว แต่การจะก้าวเข้าสู่สิ่งที่ไม่คุ้นเคย คือหนทางเดียวที่คุณจะเติบโต และค้นพบตัวตนที่แท้จริง ฟังเสียงหัวใจและจิตวิญญาณของคุณนะคะ อย่าปล่อยให้เหตุผลที่เต็มไปด้วยความกลัวมาขังคุณไว้ เพราะเมื่อคุณก้าวออกไป คุณจะพบว่าคุณบินได้ และเมื่อคุณกล้าพอที่จะเดินไปสู่ความไม่แน่นอน ปาฏิหาริย์กำลังรอคุณอยู่ตรงนั้นค่ะ เสียงจากจักรวาลถึงคนเกิดวันพุธ จักรวาลกระซิบกับหัวใจของคุณว่า ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าโลกกำลังสั่นไหว ทุกอย่างดูไม่มั่นคง คล้ายลมที่เปลี่ยนทิศทางกระทันหัน สิ่งที่คุณเคยวางแผนไว้ อาจจะไม่เป็นไปตามที่คิด และคุณก็ไม่แน่ใจเลยว่ากำลังมุ่งหน้าไปทางไหน แต่นี่แหละ คือธรรมชาติของชีวิตค่ะ เราทุกคนต่างอยากให้สิ่งต่างๆคงที่ เหมือนลายของม้าลายที่ขาวดำชัดเจน แต่โลกใบนี้ไม่เคยอยู่ในกรอบใดเลย ตอนนี้คือช่วงแห่งการเปลี่ยนผ่าน พลังภายนอกกำลังเคลื่อนที่ ให้คุณได้เรียนรู้ปรับตัวและเติบโต อย่ากลัวพายุนะคะ เพราะบางครั้งพายุก็มาเพื่อพัดเอาความเก่าออกไป เพื่อให้สิ่งใหม่ได้งอกงาม ชีวิตของคุณกำลังจะน่าสนใจยิ่งขึ้น มองสิ่งที่ไม่รู้ตัวด้วยความตื่นเต้น เพราะเวทมนต์มักซ่อนอยู่ในสิ่งที่เราคาดไม่ถึงเสมอค่ะ สำหรับคนเกิดวันพฤหัส จักรวาลอยากจะบอกคุณว่า คุณได้ทำงานหนัก และลงมือทำตามความตั้งใจอย่างไม่ย่อท้อ และในที่สุด ความเชื่อมั่นในความอุดมสมบูรณ์ของคุณ ได้พาคุณไปถึงขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ คุณได้พบแผนที่ลับ ที่นำคุณไปสู่ศักยภาพไร้ขีดจำกัด ตอนนี้คุณกำลังเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความมั่งคั่ง ที่ผลลัพธ์จากการลงมือทำและพลังบวกของคุณกำลังเบ่งบานเป็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้ในทุกด้านของชีวิตไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน หรือความรัก โชคชะตากำลังยิ้มให้คุณ อย่าลืมแบ่งปันพลังดีๆนี้ให้กับคนรอบตัว เพราะขุมทรัพย์เมื่อถูกแบ่งปันจะยิ่งเพิ่มพูนเหมือนเวทมนต์ จำไว้นะคะ ข้างในตัวคุณมีแผนที่ขุมทรัพย์อยู่เสมอ แค่เชื่อและเดินตามมันไปค่ะ เสียงจักรวาลถึงคนเกิดวันศุกร์ บางครั้ง การหยุดพักคือการก้าวหน้าอย่างลึกซึ้งที่สุด จักรวาลกำลังชวนคุณให้วางภาระลงชั่วคราว ปล่อยความคาดหวัง ความเร่งรีบ และทุกสิ่งที่ทำให้ใจคุณเหนื่อยล้า นี่ไม่ใช่เวลาสำหรับการลงมือทำ แต่คือช่วงเวลาที่คุณควรถอยกลับมา เพื่อฟังหัวใจตัวเอง เพื่อปล่อยให้คำตอบลอยขึ้นมาเองจากความเงียบ คุณไม่จำเป็นต้องผลักดันอะไรในตอนนี้ แค่ปล่อยให้สิ่งต่างๆ ไหลไปตามจังหวะธรรมชาติของมัน ยิ่งคุณปล่อยวาง หัวใจของคุณจะยิ่งกลับมามีพลัง พร้อมที่จะรัก พร้อมจะฝัน พร้อมจะลุกขึ้นใหม่อีกครั้งด้วยพลังที่สดใสขึ้นกว่าเดิมค่ะ เสียงจากจักรวาลถึงคนเกิดวันเสาร์ จักรวาลอยากให้คุณรู้ว่า คุณพร้อมแล้ว พร้อมสำหรับทุกอย่างที่ชีวิตกำลังมอบให้ คุณมีทั้งความรู้ ความเข้าใจและพลังภายใน ที่ทำให้คุณก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง คุณไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองให้ใครเห็น เพราะคุณเป็นในแบบที่คุณเป็น และนั่นก็เพียงพอแล้ว นี่คือช่วงเวลามงคลที่คุณจะเริ่มต้นใหม่ และเปล่งประกายจะเป็นที่ยอมรับ และผู้คนรอบตัวจะรู้สึกได้ถึงพลังบวกจากคุณ ความรัก มิตรภาพ และโอกาสดีๆ กำลังมุ่งหน้าเข้ามาหาคุณ เมื่อคุณพร้อมจะให้และรับอย่างจริงใจ ขอเพียงคุณเชื่อในคุณค่าของตัวเอง แล้วโลกทั้งใบจะเปิดทางให้คุณเดินอย่างสง่างามค่ะ เสียงจากจักรวาลถึงคนเกิดวันอาทิตย์ วันนี้จักรวาลกำลังผลักคุณไปข้างหน้า นี่คือเวลาที่ดีที่สุดในการลงมือทำ คุณมีทั้งพลัง ความรู้ และความกล้า พลังของไพ่ใบนี้บอกคุณว่า สิ่งที่คุณต้องการสามารถเกิดขึ้นได้จริง ขอเพียงคุณเดินหน้าไปอย่างมั่นใจ อย่ารอความสมบูรณ์แบบ เพราะการเริ่มต้นคือเวทมนต์ที่แท้จริง ตอนนี้อุปสรรคกำลังคลี่คลาย และจักรวาลกำลังหนุนให้คุณกล้าเป็นผู้นำของโชคชะตาตัวเอง คุณคือผู้ควบคุมชีวิต และนี่คือเวลาของคุณแล้วค่ะ เสียงจากแพตตี้ เสียงจากจักรวาล และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ